เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาธิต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 ปลาปลาโอ้ ทกทกทก เฮ็ดเลยขึ้นแล้วเอาดิมาขึ้นเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่แต่ว่า กระดิ่งจนดังเลยวะ ขึ้นขึ้นขึ้นหมุนเร็วๆโอ้สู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 ้สาธิต ขึ้นโอ้คือสู้แต่ว่า เอ้ สุดยอดว่ะ เอากันกัน ใจเราเดี๋ยววะ เอ้ยว่าว่าจะพัดยังไง โอ้ได้ลาบแล้วสาธิตที่จะพดก่อน
ลาบกินได้อ่ะ
ลาบก็ต้ม
ลาบก็ต้มเนี่ย
ดูเขาถกมาไหม เฮ้ยจะมาอึดเว้ยอึดเอ้ย เออนี่น่าเถอะ พี่น้อง
มา
ของแท้เขาของแท้เขา
บาอีเนี่ยไอ้
ปลาปลาโอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา มันจะรุด มาเร็ว นี่ นี่ หลุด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  นี่ เห็นไหนพี่น้อง ปลาคอใหญ่จังเลยก่อน ทำแขน ทำแขน
ยานเยอะ
เออ โอ้ของแท้เขาอีเดียว เฮ้ยจะนี่โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ปลาเขียงเห็นนะครับโอ้สงสัยเธอเนี่ยเขาเรียกปลาเขียงว่ะ
ไม่ได้อย่างนี้
มาเองเนาะ มาน้ำหนามเนาะ
มาเองมัน
โอ้หลังมันปลาเกียบครับพี่น้องครับ มาเองมัน มันกินหัวอาหารอยู่วะนี่ก็ตัวใหญ่แต่ว่า เห็นไหม
มันไม่ใช่ มันได้เกินว่าอ่าน
โอ้
มันหากินเองมัน
โอ้
ปลาเสียตัวหนึ่งพี่ปุ๊ มันมีเขามีหาตัวบ่ บ่จากสงสัยจมน้ำเกิดมาผมยกขึ้นเบิ่งเอาขึ้นเหลือสี่ตัว ออกออกหูกุ้งเขาแหละ อันนี้กระตุกอยู่ด้วยนะผมเปลี่ยนวงกระตุก วัดก็ติด วัดไม่ติด
เจ้าของงามนี่
เชื่อใจแล้วมาเลย มีมีตัวปลาตายอยู่ไหมปุ๊
มันก็ตาย
อ๋อ ผมกระดิ่งดึงดึงดึงแหละพี่ปูเฮ้ย สาธิตสาธิตของสาธิต ผมเฝ้าอะไรไปจับกล้องมันตื่นเต้น อืมอ่ะนั่งกัน
สาธิตสาวเลยสาธิต ลูกขึ้นมางางมางางเลย
พี่ปูพี่ปูนั่งอยู่ตรงนู้นผมบันทึกแล้ว พี่ปูก็เลี้ยวเห็นพอดีผมตัดไปใส่ภาพกระดิ่งดังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาธิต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 
เดี๋ยว มันตัวใหญ่ป่ะ
เร็วเร็วเร็วโอ้ ทกทกทก ฮึดเลย โอ้เจ้ สุดยอดเลย เอากันกัน ถ่ายไปถ่ายถ่าย สุดยอดเลยวะ ครับเจ้าไหมนี่ นี่
หนึ่งสองสามเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
สาธิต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 ปลาปลาสาธิตปลากินเบ็ดปลากินเอาแม่ยงยงยงเร็วเร็ว
ปั๊บ
นายศาสตร์
ถ่าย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 
ใครยุ่งมันผสม ลึกไปตัวนี้ โอ้ นี่มันบาปเป็นกรรมครับ
หาตัวคนเลย
ว่าคนคือเบิ่งข้างนอก เอาไหมมันกันนะ สองตัวเลยบ้านี้ หมดเสือตัวคน
อันนี้เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังคลิป ตกปลาช่องดัง คลิปใส่เบ็ดช่องดังครับ หมันครับ เสียบดีวะเราไปปุ๊
โอ้เบ็ดหัก
ดินบ่ปุ๊
เห็นนะ
ดินพันก็เขาอยู่บ่ แจ๋ว
อันนี้จะได้ปลาเข็งนะ ถ้าจะได้ปลาขอใหญ่นี่นี่ได้ปลาเข็ง
อ๋ออันนี้หลังนี้หลังนี้สาธิตได้ปลาคอใหญ่หลังนี้เนาะอันนี้หลังของพี่ปุ๊ได้ปลาได้ปลาเข็ง
ร้อนเสือ อืม
แพ้แล้วเนาะ <laughs>
เดี๋ยว
โอ้ย เขาฉากล้วงข้าวฝ่ามาสิ
คือเลย ไม่ท่วงกันเลย ให้เรากันเลย ยามหันนะหัน นั่งเฮ้ อาทิตย์เดี๋ยวพ่อใหญ่ล้างสุดท้าย แล้วพ่อเก่ง อายแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มากัน ถ้าแต่ช่วงเงินค่าปลากู ว้า
แป๊บนึงข่อยถ่ายเบื้องหลังไว้แบ็กเมย์ เก็บไว้ ตัดคลิป โอ้ หลังนี้ก็สิเอาปลาคอใหญ่กันบ่เนี่ย เสียบดีบ่ได้ไปปูอยู่บ่ล่ะ
มาทาน เดี๋ยว
คนหมานคนหมานอยู่นี่นี่เอง โอ้ แต่อย่างนี้พี่ปูบอกว่าให้พี่ไอ้เจ้าเป็นคนทวงขับป่า ซื้อมานะคือบ่จ่ายเงิน นี่สายเอาปลาเข็งบอกพี่ปู
นะปลาเข็ง คออยู่นี่นะ ยึดยึด คือใช่ปะ ตัวคนคักเนาะ อันนี้ดีป่ะ เย็ดเย็ด
บ่ประคอบ่ปูในสา
บ่ คอกันฮะ เนี่ย ป้าเฮาบ่
ปลาเฮาตัว
ก็ดิ่นคือแท้ สวยงาม
พอใจพอใจ พอใจ พอใจ
ปลาดิน
พาที่ดีแท้
หยุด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  ตัวอยู่สี่ครับวะ
เสียไปดีได้พี่ปุ๊ ไม่ได้กินได้ซื้อซื้อมาสิไม่ได้กินนี่
โอ้ขาดเลย
เอาเบ็ดไหม
เสียไม่เสีย
โว้ ดิ้นดีเลยตัวนั้น
ขาขาดเลย
เฮ้ย
ยัดยัดยัด ยัดยัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายสต็อกเก็บไว้กันไหมปุ๊ สต็อกตอนปลาดิน
เนี่ยปลาคอเสีย
ขอเสีย
โอ้ยเสียบเลิกอยู่เด้อ โอ้สาธิตประมาณ เรียบร้อย